หอยวันนี้
อันนั้นนั่น เอฟ ซี เพิ่นว่าเป็นห่วงเจ้าแต่เอ้ยเรื่องลูกแก้วที่เอ้ยซื้อมาไว้แล้วซอยกัน
มาสิย่อ
เอาเข้ามาไว้ใน
แม่
เนาะ ซอยกันคนมาไว้ในพี่ไว้ใต้เตียงเจ้า
ย่อเลยบ่
ปะ ย่อไว้ เปิดประตูตัวของเจ้าวัดนั้นใน เปิดบ่ได้เนาะ ปะซอยกันย่อสลอเป็นยังเฮ้ย สลอปะ
บ่เห็นแตก
<laughs> เออ มาไปเบิ่งหม่องว่างก่อน เนาะ เอาเอ้แค่นี้จะเอ้ยสิคนเอ้ยยุกซอย ไปไหว้ผลพลอยพี่น้องเอ้ย เป็นว่ายัง เอฟ ซี ว่าว่าเมื่อวานนี่เอ้ยขุดว่าก็ยังว่ายังกล้ามเอ้ยขุด กะกล้ามยังไงอยู่คนวะ เพราะว่าเฮาน่ะเคยเป็นนั่นละเจ้าไห้เจ้าหน้าเนาะเฮ็ดหน้ากะกล้ามใหญ่แน่ค่ะพี่น้องเอ้ย ตลาดเลยให้น้องแจวสาวอสอง เสียกัน
มาเข้าก็
โดยจะต้องแต่เห็นยัง โอ้เอากระถางเข้ามาในบัดด้วย กระถางยังแน่นี่
เข้า
ทั้งเข้า ใหญ่เข้ามาไว้ในพี่
แม่
อืม
ยังบ่ปลอดภัย
ยังบ่ปลอดภัย ให้เข้ามาไว้พี่ก่อน
เออ
เพราะว่าทาง เอฟ ซี ก็เป็นห่วงน้องแตวอยู่แล้ว อดใจรอน้องเอ้ย บ่นั่นเกินรอ
แม่
อยู่นี่ไปก่อน อ่ะความปลอดภัยมันก็สิ บ่มีหรอกเพราะว่าตุบ่มีประตู เนี่ย
เขาเปลือก
อืมเขายังเขาใหม่บ่เขาเก่า
เขาเก่าเขาตั้งแต่บ่ได้ซื้อมาให้
เขาตะกี้พว
อืม
อืม
สิกินให้หมดก่อน
แมน ดินไปบดก่อนเนาะ ทางก่อสร้างแล้วก็เททางพี่ เทคานเทิง โดยอ่ะกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุสุสุคนก็ยินดีต้อนรับซองแม่น้องน้ำผิงเนาะ พอตอนนี้ก็ทั้ง พอเราเริ่มเทคานตัวนี้ต่อ บืนก็ได้แกะก็ขึ้น จอดบัดเลย นี่เฮือนน้องแต๋ว ไหนมาทางพี่เฮือนน้องน้ำฝนเนาะ เลย เกือบที่ใกล้เคียงกันได้พอพี่น้องเอ้ย สูสีกันในเรื่องก่อขึ้นนี่เนาะ ใกล้เจาะ เจาะจีนเข้ามาแล้วเนาะ ดีมุกดีใจไปพี่น้องเลย อืมเอ้ยเราหาธงเทขยะอยู่เขาอยู่ใช่ใช่วะ เอ้ยผู้ โยนไปพูดเลยมันตองกล้วย อืม
ไว้อยู่นี้
อันนั้นนั่น เอฟ ซี เพิ่นว่าเป็นห่วงเจ้าแต่เอ้ยเรื่องลูกแก้วที่เอ้ยซื้อมาไว้เมื่อเช้านี่ แล้วซอยกันเอาเข้ามาไว้ใน
กำลังสิย่อ แม่
เนาะ ซอยกันคนมาไว้ในพี่ไว้ใต้เตียงเจ้า
ย่อเลยบ่
ปะ ย่อไว้ เปิดประตูตัวของเจ้าวัดนั้นใน เปิดบ่ได้เนาะ ปะซอยกันย่อ เพราะว่าทาง เอฟ ซี เพิ่นเป็นห่วง ยามของเสียแต่ทางพ่อสร้างเราสิใช้แล้วก็ เอาออกมาเพิ่นน่ะ เธอแก๊สเธออะไร สลอเป็นยังเฮ้ย สลอปะ
บ่เห็นแตก
เออ มาไปเบิ่งหม่องว่างก่อน อ่ะ ย่อไว้ในตู้ก่อนทาง ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้ ทักมาหาให้พี่น้องเลยว่า สบุญเอ้ยเพิ่นน่ะซอยลงเตียวเอาเข้ามาไว้เก็บไว้อยู่ในเนี่ยเด้อ จะใช่ไหมหันบ่
เออ
ไว้พื้นมันมาเต็มแล้ว
บ่
ไว้พื้นก็ไล่น้อง
หือไอ้เพิ่งก็ได้
หืม
บ่หนักปานใด
จะใช่ไว้ใช้
มันบ่
ลูกเจ้าดินมันทับได้
อืมคนเคลียร์ไว้อยู่
หาแก๊ส บ่เคลียร์ไว้นี่มงกบนี่ก็ได้ อยู่
อยู่เพิ่นนี่ก็ได้เนาะ
แม่นอยู่เพื่อนนี่ก็ได้ฉันเจ้าไม่ได้ออกประตูนั่น
บ่ได้ออก
เออซ่อนกันไว้นี่อืม อ่ะ
ไหน
กล่องตัวเขาแกะก็ไว้เทิงเผื่อมีไผอยากรู้ว่าน้องแต้วลูกแก้วเจ้าไล่ยังจังบ่ได้แกะ
เลย ยังในบ้านนี่บ่มี
ลายลายคนละลายบ่
ละลาย
อ๋อ เพราะว่าเป็นลายที่ว่าขายดีที่สุดเพิ่นนะ แต่ละห้านก็ขายบ่ได้คือกันนะ เนาะ เอาเอ้แค่นี้จะเอ้ยสิคนเอ้ยยุกซอย ไปไหว้ผุนหัวพี่น้องเอ้ย ตึบตึบตึบไป ทางมาแล้วก็ ผสมปูน แผนกผสมนะเราได้สายนิ่ง สายบ่ค่อยว่าบ่ค่อยปากค่อยเว่าบ่แพ้บ่เพื่อนโม อยู่อยู่เพื่อนก็เว่ากันอยู่กับเมียนะบ่ บ่อยู่ <laughs> เบิ่งเล่าแบบสายนิ่งได้แบบถ้ารถคนลืมแล้วแต่เอ้ยนี่ กองเยอะอยู่นี่ ถอยไปถอยมาเหยียบรถลานแตกที่เป็นโทษอีกแล้ว แล้วกองนี่เอ้ยสิยกช่วยเด้อเปลี่ยนกัน อืม อ๋อ ย่างไว้ครับ คนยังอันน่ะ เตี้ยนะย่างแป๊บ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 ไป เนาะ นี่ก็จะเป็น บอกทองลมของพอเราแกะอันข้านก็สิได้ ใส่เลยนี่ อืม ได้ละเนาะทางน้องแตวก็ ขอขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี ที่เข้ามา คอมเมนต์แล้วก็บอกเตือนให้พี่น้องเอ้ยมาเอ้ย เอฟ ซี นาช่วย
เลย
เป็นมือกล้องด้วย ย่างไปชุดข้าวกันนาแตกนี่เป็นเท่าเราเดือน ตัวนี้ไว้ที่กัน ไว้เพิ่งเป็นเราเป็นเบิ่ง เป็นว่ายัง เอฟ ซี ว่าว่าเมื่อวานนี่เอ้ยขุดว่าก็ยังว่ายังกล้ามเอ้ยขุด กะกล้ามยังไงอยู่คนวะ เพราะว่าเฮาน่ะเคยเป็นนั่นละชาวไร่ชาวนาเนาะเฮ็ดนากะกล้ามใหญ่แน่ให้พี่น้องเลย ตลาดเด้ให้น้องแตวสาวอสอง แต่ตัวใกล้ๆแบบมันแบบตันไว้
เลย
ย่านใน ความปลอดภัยแบบเนี้ย แค่มึงหมดแต่ว่าตอนนี้คือบุ่มมากองมัน ยังไงมันแตะง่ายนะ ความปลอดภัย อืมบุ่มเขามองว่านี่สิเนาะอืม มันไม่ได้เป็นไง คิดว่าย่านไอ้ มันแตะเขาจะเอาไปคืนเพิ่น มันขางไฟแค่ได้ไง
เลย
ไปแล้วแต่ คือทานเป็นนี่แล้วอื่นก็ใช้ได้แก้วแล้วตัวนี้
เลย
มันละลายเลย ส่วนมาได้เนาะ เดี๋ยวมันเปียกกัน เนี่ยคนยางก็ถือลงมากัน ไอ้เจ็บมันนี่ไม่ยันลูกเตะ ยกสองแก๊สยังหอบเลย นี่ให้เช็ดจังไหนเฮ้ยขึ้นเลยบ่
เลย
ขึ้นมาเลยเนาะ ขึ้นมาที่จังบ่หล่น โอเค ก็สอบยังแตวยังไงนี่นะ
อันนี้โอ้หลายอย่าง
เอามาแต่ใช้กระสอบนี่นะ
ชื่อเติ้งแล้ว
กระสอบ อุปยก เนาะ
แต่ก่อนว่าซื้อเอาไว้ใส่หน่อไม้ทงกันเลย
ชื่อใช่ไหมพระธง
เลย
ขอเบิ่งได้ปะ
ได้
อันนี้มีกิ่งในปะ
มีอยู่
โอ้ยมีครบเสร็จเลย
เลยเว้ย ครบเลย
เครื่องสมองสมาง
เลยนี่อันนี้ มีผ้าห่ม ชิ้น
อื
ชิ้นน้องชายกับน้องไผ่มาให้คนละพื้น
ม มาฝาก
เลย
อืม
อันนั้นผ้าห่ม
ผมที่ชื่อเมื่อนั้นน่ะบ่
แม่น
อืมอืมอืม
ก็เลยมีหยังกันยัดใส่หันละก่อน
สมบัติอยากได้ห้องยัดเก็บเครื่องดีๆได้หน่อยเนาะ
เลย
เสียบน้ำอ่ะ โอเคแล้วแล้วเฮา แต่น้องแตวเสียบน้ำให้สร้างก่อน
เลย
เฮ้ยไปจำนั่นบ่
เลย
บ่ได้เข้าจำบ่
ว่าได้อยู่
ไปตายช็อตแท้เฮ้ย จุกเข้าจำมึงด้วยมาปักเสียบชวนนายเพิ่นบ่ได้ให้เฮ็ดแบบนี้ได้
จำแล้วมันถอดออกเนี่ย
เออ เลยได้ละ
เลย
หาหม้อน้ำให้เพิ่น
เลยกล้าขึ้นปะ
ฮะ
กล้าปะ
กล้าขึ้นได้
ขึ้นบ่
ขึ้นง่อยนี่
เลย
บ่แล้ว <laughs> ยายมันสิหลุดก็พอแห้งเลย ยันหลุดลงมาหันหอยเนาะ สิว่าจังไดแล้ว อ่าใกล้มาเลย เพื่อนน้องแตวเพื่อนน้องน้ำพล ดีมุกดีใจน้ำแหละทั้งสองคน เพื่อนใกล้เพื่อนเคียง
เพื่อนนั้นแล้วแล้วบ่
เพื่อนไผ
เพื่อนน้องเน่งบ่
ยัง ยังก่อใกล้สิแล้วแหละ
อืมจำได้บ่
ได้กว่านี้
อืมเพิ่นก่อก่อน
แม่นแต่กับเพิ่นห้องเพิ่นก็สิได้กว่าของเจ้า
อืม
ก็คือ เป็นช่วงเพื่อนออกเพื่อนครัวอีก สั้นออกมาอีกเด้ บ้านเอ้ยยืนไม่ได้ เป็นสามบักเพื่อนเพื่อนนะ บักทั้งหน้าแล้วก็ทั้งเทิงแล้วก็บักเพื่อนครัว เพื่อนครัวเนี่ยคือออกลงมาอยู่พี่แต่ฮะ บริต่อเนื่องกันเลยเลย
อืม
มีประตูออกอีกเด้ ก็ ทางสร้างเขาพูดเพื่อเฮ็ดช่องคนแต่เอ้ย
อืม
อะไรเราก็ใช้เวลาเนี่ยบริหลายคนให้ตั้งแต่พอแล้ว อ่ะเกิดบางเทิงปะ เกิดเทิงอยู่ปะ โอ้ ส่งขาดแห้งนี่นะเฮ้ย <laughs> ส่งขาดกับใครมีเข็มอยู่ใครแล้ว ดูผ่านเข็มกับบ่มีอีก อ่า ใครหรอกถ้าพอแล้ววะ เอาสินนุ่งเอาแล้วแล้ววะ อืม อันตัวที่ว่ามันหัวเนี่ยเขาต้องได้ซื้อนะมายิงบ่พอ ซิลิโคนบ่
จังน้อยลงมาจากตรงหัวมันพอแต่เราตอบคนพูดพูดอยู่นอก
บ่มันหันกับมีหันมันต้องหัวเนาะมา
หมดเราลบลบลบห่างได้เรายิง
เออ เลย แต่ว่า ส่งกอยแน่นี่เบิ่งว่าตัวอะไรมันมีหุ้ยเนาะ นี่เอาขึ้น แก้ไขถ้าหากฝนตกมาในห้วยเปียกบ่ได้ จะเอาเบิ่งกันทางอยู่นอกค่ะบอกใครอยู่ทางอยู่นอกอยู่ใน เออน้องแตวนี่สิโล่งเลย เนาะ แต่เฮือน เฮือนเฮือนแต่ละคนเพิ่นสิกั้นห้องอยู่อันเต็มประตูยืนอีกห้องนึง แต่นี่หันแบบโล่งเลยเพราะว่าดวงหากันได้ เครื่องคอง แล้วก็บ่ยากอันนี้นะ เอาอย่ากั้นไผ่ลำหลังก็ได้อันนี้นะ บ่ยากหรอก ขอแต่เฮา เฮ็ดหลังตัวลักนี่แล้วก่อน อืม สูงคักเป็นหยังเนาะ โอ้ บล็อกนี่ก็ทั้ง ก็พอเราก็ยังบ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่พอเนาะเพราะว่าก็ยังเหลือเหลือหลายก้อนอยู่
โอ้โหปุ๊บ หนาว แค่นี้ดอกดอกแบบนี้เดี๋ยวลาไป
สบายดีพ่อ ไว้ไหนตาตะลน บ่ใส่มา
ไปตามนี้แหละ
ไปตามนี้
ตามนี้แหละ
<laughs> ไปตามนี่แหละ เออหาร้อยแถวนี่บ่ได้ไปใช้บ่
ฮะ
มื้อละเฮาว่าสิรักกันนะอันเจาะเตาเจ้าได้มื้อน่ะ
เจ้าแล้วเนี่ย
<laughs>
โอ้ย ไปรับดอกจะเราแล้วมั้ง
อืม
โอ้ยปู่จะยาวพอเนี่ย มันไปไหนพอจะเราจะเรือ
จักเพิ่นเว้าหยังกันเด้ ทางบ่ได้เข้าใจเพิ่นได้เพิ่นเว้า
กำลังกินข้าว
หืม
เรากำลังกินข้าว
เออ ส่วน ส่วนกอเนาะ มาถากเบิ่งน้ำกันให้พี่น้องเอ้ยที่บ้านของน้องแตว
เออก็เกี่ยงกี่
อืม
ลูกกูตัวทำทับก็มัดกูตัวทำทับ
อืม
ไอ้เหี้ยว่าตัวเดือน อันนี้ตัวน้องข้าตัวตัวแกตัว
เฮ้ยพี่ย่างไปพูดนะกลับมาอีก ลงทาง โอ้ยว่าสิเมื่อทั้งพี่บัดย่างพี่กินนี่ย่างไปหอนั่นลบลุกขึ้นมาอีกลงทางเราอะลงว่าสิไปพุ่น <laughs> แต่กลัวแท้นี่ เนาะ แล้วแต่แต้วใส่หันเลยใส่มันเต็มจังไปหมดประเดียว
โดย
อืม น้องแต้วเราสมปูนเราถ่าเพิ่นนี่ เคยเป็นนั่นอยู่เราอะ เนี่ย น้องแต้วก็มักใส่เสื้อผ้าสไตล์แบบนี้สำบายเนาะ แบบนุ่งเสื้อส่งแบบชุดเลย แบบเอื้อยก็มัก แบบเสื้อผ้าสไตล์นุ่งแบบเฮานุ่งส่งยีนมันหายใจฝืด
สักอย่าง
ซักยากอีกเนาะ มันตากยากอันนี้ อืม อะไรก็จะจับหรือจะไปบ่อน้ำเด้อ
อืม
จริงๆหันน้ำใสอยู่แต่ว่านี่เพิ่นเป็นนันทางกอยปูนมันได้ขุ่น คล้ายๆคือน้ำสางนี่เนาะ ต้องนั่งแตวเพิ่นไปหมด อืม โอเค เรียบร้อยไหมพี่น้องเอ้ย โอ้ กินนี่เคยถามพ่อเราบ่พอตู้เราเป็นสายแตว เอา เอาสีใส่ไปดินบ่ อืม บ่เห็นเราอีกละ ให้เราแป๊บแป๊บเนาะบัดง่วงบางมานี่บัดบ่เห็นได้
อืม
อ๋อพอดีมีเวียกกับเราหน่อยนึงไม่ได้จังหน่อยก่อนเดี๋ยวไปนำเรากลับมากันละ
อืม
มันได้ไปดิ่งไกลปะ
ก็บ่ไกลปานใด
อืม มายังยังดอกเวลายังหลายอยู่ให้เราเอาลานไปดิ่งก่อนก็ได้
อืม
<laughs> คิดว่าเอ้ยสิมีเวียกหยังกับเรา
โอ้โห
โอ้โหดิ
อืม
สิหายเราบ่ หายเรายังเนาะเอาลานไปดิ มาหยอกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เพื่อนน้องแต้วนี่ก็ข้างหน้านี่สิมองนี่สิโลกหมดเลย ถ้ามีเงินใส่ลูกติ่งเนาะ ใส่นั่นดิ ลูกติ่งตั้งขึ้นบันไดนี่น้องแต้วจะเอาทางไหนนี่
ทางใดก็ได้ แล้วแต่บ่เตียง
อืมบอกอันดาความรู้สึกแบบเจ้ามักกันเลย ทางนี้อ๋อ ทางหมอเตียงเราก็สิถามเจ้าแหละว่าเจ้ามักหมองใด พอเตียงเราเห็นหายเราก็บ่ได้อยู่นำเจ้า <laughs> เราก็สิถามแบบเดียวกับเอื้อยเนี่ยเพราะว่าแต่ละเฮือนแต่ละหลังชุบเอื้อยเฮ็ดก็สิให้ความตัดสินใจผู้อยู่ เจ้ามักบ่แบบนี้เอื้อยมีงบมามีแบบนี้แบบนี้เพิ่นสิเฮ็ดให้เจ้าสิเอาบ่ ต้องได้ถามเบิดทุกคน ว่าคือบันไดก็คือกันจะเอาเจ้าสิเอาฝั่งนี้หรือจะเอาตั้งหน้า
ก็
อืม
ตามที่เราคิดคันว่ามันได้อยู่ทางนี้ คันว่าเป็นธงเงินก็เงินสิอยู่
อืม อืม อ่าเจ้าว่าดีกะเจ้าอยากได้ทางนี้กะบ่เตียงเราก็สิตามก็แบบเดียวก็เอ้ยว่าแหละน้องเลย บ่มีไผดอก เพราะว่าเขาเฮ็ดให้นะเขาบ่ได้อยู่นำ เฮ็ดแล้วก็ได้วันทั่วแล้วก็ถ้าว่าได้เสร็จสิ้นก็ มาหาคือเก่าแต่ว่าสิ ดนๆไปเยี่ยมยามเนาะ อืมคือเฮาได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานที่พะที่ ที่ผ่านมาก็หลายหลังพอสมควรพ่อพี่น้องเอ้ย ก็หลายหม่องอยู่หม่องเห็นหม่อง แต่ละสร้างแต่ละนั่นเฮ็ดก็บ่คือกัน เนาะผู้บางคนมันก็โอ้สะบุญบ่ทะบ่ท่วงบ่ถามแท้ เราก็บ่อยากเดินสร้างให้พี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นเคยเฮ็ดแบบใดก็ตัวใดที่ว่าเฮาพอบอกเพิ่นได้เฮาก็บอกเพิ่นตัวใดว่าเออเฮ็ดคล้ายๆเคียงกันก็เฮาก็ เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้ว่าขี้ร้ายเนาะ เฮ็ดตามเพิ่น เฮ็ดไปพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เห็นฮอดคันนี้ได้เป็นจังไดแต่ความรู้สึก
ใจ
ภูมิใจ อ่า ตอนนั้นคิดว่าสิบ่ได้ฮอดคันนี้บ่
ใจ เลย รุ่นอยู่ปานใดเฮือนหั้นสิบ่
รุ่นอยู่ติ
เลย
อืม ถ้าสมมุติว่าเฮือนชานแล้วบ่แล้วนี่เจ้าสิเฮ็ดหยังตอบแทนผู้ใหญ่เพิ่น
ก็บ่มี ก็มีแต่ความดี
อืม สิฮ้องเพลงด้วยสิเต้นให้เบิ่งฟ้อนให้เบิ่ง
ของเพลงนี่
<laughs> ฮะ
ก็บ่รู้
<laughs> ฮ้องเป็นอยู่บ่ฮ้องเพลง
ก็เคยฮ้องอยู่
ฮ้องเพลงยังจะมัก
แล้วแต่ดนตรีมันขึ้น
แล้วแต่ดนตรีบ่มันก็ต้องมีเพลงที่ว่าเจ้ามัก เฮ็ด หวยดนตรีขึ้นก็สิฮ้องได้โลด สมมุติว่าเพิ่นเสพอีอันอีเพลงหนึงว่าแต่ฮ้องเพลงหนึงมันก็บ่เข้ากันได้เนาะ
เลย
อืม
เขามักมักเพลงอะไรเขาก็มัก
มัก
เขามักเพลงลูกทุ่ง
ไทยแล้วล่ะ
ไทย
ไทย
ส่วนหลักสิเป็นเพลงไทย
อืม เนาะ เกินได้มันขึ้นกับผู้มักเกินนี่มักเพลงใต้
เขามัก เขาก็มักคือกัน
อืมเพลง
แต่เราไทยไหมพิรมพร
ใต้ว่าไทย
แล้วก็มนต์แคนเกณฑ์คูณ
มัก แม่น
อะไรอยู่
มนต์แคนกะ หยังก็ฮักหัวใจเจ้าเด้ออีหล่านะ หรือว่ามักหัวใจเจ้าเนาะ เพลงก็ มักหลายเฮ้ยพี่น้องเอ้ย คือเพลงลาวนี่ก็คือหลักๆก็คือ บุญยุลูกแม่คองเนาะ มักสไตล์เขาเป็นห้องแบบสไตล์หมอลำ มวน แต่ใช้ห้องนี่ห้องบ่ได้ น้องแต๋วเคลื่อนได้ซ่านแล้วก็คือว่าอะไรไว้พี่น้องเอ้ยซื้อตอนนี้ทางบ่เตียงเพิ่นก็มีงบส่วนอันดา จ้างสร้างก่อเนาะแต่ว่าสิขั้นตอนที่ว่าสาบโบกนี่ก็ ยังเดือไอ้ปูนอีกแล้วนี่ปูนก็บ่พอนี่ ปูนบ่พอแล้วก็ ค่าสร้างแห่ทรายนี่ก็นี่ ต้องได้สั่งมาอีกแห่ทรายนี่ แห่นี่ต้องได้คันหนึ่งแล้วก็ทรายนี่ประมาณสองคันพุ่นได้ เนาะทรายนี่สองคันเพราะว่าสาบกับเทพื้น เฉพาะก้อนนี่พ่อนี่ทรายเรานี่ต้องสบุนเคยโหนี่ ปูนเขียวเรานี่ ถ้าว่าแล้วจาก ก่อแล้วนี่ก็ปูนเขียวสองตูนปูนแดงตูนหนึ่งผู้ ที่เคยเฮ็ดเฮือนขนาดนี้ พอแล้วก็หลักๆก็คือค่าสร้างบาดนี้ ขั้นตอนโตแล้วก่อไปแล้วเนาะ อืมเฮ็ดเฮือนแต่ละหลังแต่โอ้ยบ่มีแต่ว่ามันบ่ง่ายน้องเอ้ย บ่มีว่าหลักสามสี่พันกีบ หรือว่าสี่ห้าพันหรือว่าหาสิบพันเนาะ มีแต่ขั้นต่ำคือหลักล้าน คือเอ้ยซื้อคือน้อยๆนี่ <laughs> ก็ยังหลักล้านไปนะ มาเบิ่งคือน้อยๆแต่ว่ามูลค่าบัดได้บาทนี่ คือสบุญแจ้งไปบอกอะไรไว้ไปดอกไว้คือ เนาะตอนนี้ก็ หลักๆคือเอื้อยรับผิดชอบตอนนี้คือเฮือนน้องนิ้ง รับผิดชอบคนเดียวเฮือนน้องนิ้งแล้วก็เฮือนน้องโอริโอ สองสองหลังหลังที่สามคือของเจ้านี่เอื้อยบ่ได้ซอยว่าเต็มที่นี่เอื้อยซอยแต่ตัวที่เอื้อยซอยไล่เนาะก็มาเบิ่งแย่งน้ำกัน เนี่ยแต่ละมื้อนี่เอื้อยสัตว์พุ่นสัตว์พี่แต่มาหาเจ้าสุดท้าย
อ๋อ
แล้วก็กลับเอาหาน้ำผิงเมื่อเลย อืม
โดย
คือสุดท้ายท้ายสุดคือว่ามาแล้วก็แม่นกลับเลยนะ
โดย
อืม แต่หักทำกันเนาะ บ่ว่ามองใดมองใดก็หักแพงคือเก่าเฮ้ยพี่น้องเอ้ย คือนอกจากที่ว่าเฮ็ดเพื่อนซ่านแล้วแล้วนี่เขาก็สิไปเยี่ยมไปคอยนี่ก็ เข้าไปอยู่แต่โดนๆเข้าไปบัดนี้ เนาะ น้อย คือตอนที่ผ่านมาก็ได้รับผิดชอบอยู่เพื่อนน้องมวยเนาะ เพื่อนน้องมวยอยู่บ้านเพิ่นซิมก็แล้วแล้วก็ตอนนี้ก็บ่ได้เครียดบ่ได้สร้างน้องเพิ่น ก็หักแพงคือเก่าพ่อน้องเพิ่นอยู่โรงเรียนเอ้ยก็เอาเงินให้แต่บ่ได้ถ่ายคลิปแบบเฮาไปเผามาเผาเฉยเด้
โดย
ให้น้องเพิ่นอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปแต่ เอฟ ซี เพิ่นก็คิดฮอดทั้งน้องมวยเพิ่น น้องมวยนี่กล้าแสดงออกห้องเพลงห้องหยังเก่ง ตอนนี้คือน้องเพิ่นได้เรียนอยู่ตอนนี้ เคยเห็นคลิปเพิ่นอยู่บ่
บ่
บ่เคยอ่า อ่าสั้นแหละก็สิเปรียบเทียบประมาณนี้ถ้าว่าเฮือนซ่านแล้วก็ถามว่าเครียดสร้างน้องบ่ผิดใจกันบ่ก็บ่ได้ผิดใจกันพ่อพี่น้องเอ้ย หักแพงคือเก่า แต่ได้เครียด แต่ว่าเฮือนระหว่างเฮือนซ่านแล้วเฮาบ่มีหยังเฮาก็บ่ได้เข้าไปเฮาก็ปล่อยเพิ่นไปทำมาหากินบัดนี้
โดย
คือเจ้าแล้วก็ เข้ามาอยู่ว่าเมื่อไรสิเข้ามาก็โทรมา
เออ
เอออยู่เพื่อนบ่สิเข้าไปดินน้ำจะกิน
มากับมายามฝนเนี่ยจึงมีของกิน
ว่ามายังฝนทางบ้านเจ้าได้
มีมีเห็ดปวกอยู่
<laughs> คิดว่ามายังฝนสิไปยู่รถซอย <laughs> ยังฝนมียังเหย
ก็มีเห็ดปวกแล้วก็หน่อไม้
อ๋อ ป้าผุดฝนยำฝน ปี เดือนหกมีแต่สิมาหับไปลำหน้าเกี่ยวข้าวบนแหละบัดนี้
โอ้ย
บนว่าลำหน้านี่ก็
เอ้ยเฮ็ดหน้าบ่
ไปนี่เฮ็ด
เออพอดีรับไปดำนา
ไปบ่
ไป
เฮ้ยอย่านอกชื่อเลย <laughs> บ่เทือนแล้วหรือมารับดีเอ้ยเขาบ่ว่างก็จะ
ไปเยอะ
<laughs> เออ เฮ็ดนาเอ้ย นาเอ้ยก็เฮ็ดแต่ว่าเอ้ยเฮ็ดน้ำแม่ ปีนี้เอ้ยตอนดำหน้าเอ้ยไปสองมื้อไปเกี่ยวข้าวเอ้ยก็ไปสองมื้อ เราให้เราให้ชาวสอบ
เป็นไร
โอ้ยนวดทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่น้ำเอื้อยเบิดเด้นับตั้งแต่ปุ๋ยน้ำมัน
เออ
แล้วก็ค่ากินค่าอยู่แต่ละมื้อคือความรับผิดชอบอยู่น้ำเอื้อยเบิด
เนย
คือ คนอื่นเพิ่นก็บ่ให้ดอกชาวสอบเนาะ <laughs> ก็คือว่าวันแหละ พ่อแม่พ่อพี่น้องเอ้ยอืม โอเคซะน้องเอ้ยมีแต่ว่าเอ้ยสิขอตัวจบคลิปกัน
เนย
เดี๋ยวอีกมันหนะจังว่ากันเนาะแต่คลิปนี้เจ้าหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ตากผ้าห่มได้
ยัง
โอ้สิแห้งทันใช่บ่มื้อนี้นะ
อ๋อ สีดำยังอยู่
เอออืมอืมอืม
จากเสื้อผ้าห่มเหี่ยว
โดยโดยอ่ะโอเคไปพี่น้องเอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
เนยสบายดี
โดยไปไปแล้วไปพี่น้องเอ้ยพ้อกัน เอ็ม พี หน้าเนาะ